ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นต้นกัลปพฤกษ์แปลว่าอะไร ฝันเห็นต้นกัลปพฤกษ์ ตามตำราทำนายฝันกล่าวว่า ฝันเห็นต้นไม้วิเศษ ฝันเห็นต้นกัลปพฤกษ์แปลว่า ธุรกิจการงานของท่านจะมีแต่ความก้าวหน้า สิ่งที่ท่าน คาดหวัง สิ่งที่ท่านฝันจะ สำเร็จ สิ่งที่ท่านคาดหวัง สิ่งที่ท่านฝันจะสำเร็จ ทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาจะสำเร็จโดยง่าย ฝันเห็นต้นกัลปพฤกษ์ท่านมีดวงจะได้รางวัล อาจจะได้เหรียญเนี่ย มีเกณฑ์ได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ มีดวงจะถูกหวย มีดวงเกี่ยวกับการได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ มีดวงจะถูกหวย มีผู้ชายอายุมากกว่า คิดร้ายคุณค่ะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิง อายุมากกว่าคนหนึ่ง คุณจะสวยขึ้น มีเสน่ห์แพรวพราว ช่วงนี้ควรอยู่กับบ้านเฉยๆ ควรจะอยู่กับบ้านเก็บเนื้อเก็บตัวทำงานแล้วจะมีอะไรดีๆเข้ามา จะมีคนมาขอยืมเงินคุณค่ะ จะมีคนมาขอยืมเงินคุณ มีคนต้องการจะเอาชนะคุณ มีคนต้องการจะกลั่นแกล้งคุณ คุณควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านเฉยๆ มีผู้หญิงอายุมากกว่า กับผู้ชาย มีผู้ชายอายุมากกว่า กับผู้หญิงอายุมากกว่าไม่ชอบคุณ อิจฉาริษยา มีเพศตรงข้าม มีเพศตรงข้าม อยากจะติดต่อมาหาคุณ เลขนำโชค 4 6 4 6 4 1 4 6 4 1 4 1 6 4 1 6 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ